มารวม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  ไอ้โทมัสโทมัสโทมัสเอาเอาศพไปให้คนถือไอ้คนปืนคนที่ถือปืน
พี่พี่เล่นถืออยู่
ให้กูปล่อยเลยบ้าโพเล็กอ่ะ
ปล่อยมาเลยครับปล่อยมาเลยปล่อยมาเลยปล่อยมาเลยช่างมันช่างมัน สุดท้ายแล้วมันไม่ไหวกับเราอยู่ดีเว้ยเชื่อกูดิ
มันกำลังเคลื่อนไปหน้าโฮมโปรนะคันนึง
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไหนแล้ว รวมหน้าคุกให้หมดไม่ต้องไปไหนแล้ว
ได้พี่ผมจะ
ไม่ใครซ่อมรถอะไรรีบซ่อมรถนะ มาแล้ว
ที่ลงน้ำไปแล้วนะเนียวนะ หน้าคุก
ไม่สุดท้ายแล้วกว่าคนมันจะขึ้นมาในน้ำอ่ะมันต้องมาไฟไว้มึงถ่ายรูปหน้าคุกเลยมา
เสียเวลา มันเสียเวลาแล้ว
คนหนึ่งดิถ่ายรูปคนหนึ่งดิ
แปดนาทีอ่ะมันไม่มามันโดน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปคนหนึงถ่ายรูปคนหนึง
มึงถ่ายรูปก่อนเลยตอนเนี้ย
ไอ้เจหัวแดงคนนี้ป่าวะเพื่อน หัวแดงคนไหนนะ
เล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆยืนเอาตัวยืนตัวล้มปล่อย
ไอ้เหี้ยยังกากไอ้ตัวไม่โหลดพี่เหี้ยอะไรไม่ยอมโหลดตัว
ไอเป็นตัวฝรั่งอ่ะตอนแรกไม่คิดว่าเป็นมันด้วย
หนีหัวซุกหัวสุนไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้สัตว์
ไอ้นี่สปาดีนี่ฉับยี่ขยะ
แก๊งกาก
คุยยี่เลื้อนไปคุยอะไรยี่กากแกมือกากเดี๋ยวแกมึงก็แพ้ไม่ดูตีต่อ
เดี๋ยวแก๊งก็แตกแล้วไอ้เหี้ยแก๊งก็แตกแหล่ไม่แตกแหล่แล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เหี้ยแกมึงจะแตก
มึงว่าเฮียอะไรพี่กูเป็นสัตว์ไอ้เฮียเสี่ยวไอ้เฮียนรก
ขึ้นรถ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 
เฮ้ยเอดีมันไม่มีเลยเฮียตัวเนี้ย
พ้นไปแล้วไง
ก่อนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเบิกรถไหน
ขึ้นรถดิขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ มึงขับขึ้นมาแบบหันหน้าไปทางโฮมโปรดิไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องจอดอย่างนั้นหันหน้าไปทางโฮมโปร
ตั้งหน้ามาทางโฮมโปร
มันชนมึงฟรีเว้ย
กว้างๆอย่างเงี้ยปืนบอกห้าเล่นให้ฉลาดฉลาดนะเว้ยยิงฟรีเลย
จริงๆนะใครไม่ใช่ปืนอ่ะ
อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี รู้งานหน่อยนะ อี เอ็ม พี มันมันจะเล่นเอาศพเพื่อนเราออกไปอุ้มเว้ยมึงพยายามวาง อี เอ็ม พี ให้ทั่วๆหน่อยนะ
ได้พี่ได้
พี่บอสแจกแจกแจกไปเลยก็ได้นะพี่แจกไปเลยก็ได้นะพี่ อี เอ็ม พี อ่ะ
แอบไปคนละ
ใครจะเอา อี เอ็ม พี ไม่มาพี่บอสหน่อยเร็ววางในไฟอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาเดี๋ยวพี่ไป
เอาไอ้โฮมโปรมันหายแล้วนะเว้ยมันหนีนะเว้ย
พี่บอสอยู่ไหนอ่ะ
น่าจะไป
แล้วก็โดนค่าปรับ
ไม่มันน่าจะไปรับเพื่อนตรงไอ้นี่นะที่มันโดด
ไม่ถ้ามันไม่ไฟมันก็ซวยอ่ะ
พี่บอสรถคันไหนอ่ะ
จัมโบกำลังไปหน้าคุก
มาเข้าหลังนะ
พี่แจ็คลงไปแล้วเล่นปืนพร้อมผมนะ
ตาคิดไงใช้นี่เอาสีชมพูนะตา
พี่อยู่คน
ไม่ไปเอา อี เอ็ม พี ดีกว่าวะ เอ้ยพี่บอสพี่บอสขอ อี เอ็ม พี ด้วย
มามามาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมามารวมอยู่หน้าคุกกันหมดหรือยังตอนเนี้ยมึงไม่ต้องไปไหนละไม่ต้องไปไหนละรวมหน้าคุกอย่างเดียวเลย เหลือห้าทีอ่ะ
ดีนะเว้ยดูรถมันดีๆนะเดี๋ยวมันมาวาง อี เอ็ม พี ใส่พวกมึงนะ
เบิกกันนะ
ถ้ามันลงอะมึงรีบขับรถออก
ไม่มีใครเหม่อใช่ไหมตอนเนี้ย
ต้องว้าวุ่น
ไม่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 พี่ไม่
คีย์บอร์ดมึงดียังไหนฟูจิ
พี่
คีย์บอร์ดดีหรือยัง
ยังครับ
คนที่
ไม่ไปซื้อใหม่อ่ะ
มันมันมันอาการมันดีขึ้น
โอเค
ได้เลยนะ
มึงมาเกาะกันดิจะได้รู้ว่า
กลุ่มได้ปะ ขอร้องเลย
จะมาไฟได้หรือยังจับ
เพื่อนอะ
จะมาไฟได้หรือยังจับ
ไอ้แรมมันเขาจีบอะไร ไหนบอกไม่มีเวลา
ไม่อันนี้อันนี้ไอแพทย์แพทย์อันเนี้ย แข่งอะ
อ๋อตามหานักแข่งดาวทาวน์น่ะเหรอ
ไอ้พี่
กูอยากเป็นคนโพสต์หาตามหาตามหาสุดหล่อเสียงหล่อสุดหล่ออันดับสามของ FiveM ที่เมือง downtown อย่างนี้มันจะมีคนโพสต์ป่าวะ
เพราะว่าเมียดุ
ไม่อันนั้นนี่พี่ว่าเขาน่าจะอวยเฉยแหละเนาะ
โอ้โห จี โหจี ทีก็
เป็นโทรพี่เปาก็ได้นะ ตามหา
น่าจะมานาทีที่ห้าสิบเก้าอ่ะจุดเก้าเก้าอ่ะ
ว่าอ่าอ่าหมุงให้ก็ได้
แม่ให้กระแดะกระแดะกระแดะยำกระดะ
ยอมกระแดะเดินต่อกระแดะ
เองขยะ
เจแคนอะไรอ่ะ
ป่วยยี่แกงเลือนเด็กขี้ยา
เจ อะไรเนี่ย ทำไมเป็นเด็กหัวร้อนอ่ะ
เออ
หัวรุนแรงแล้วเราอ่ะมันมันแค่เกมเว้ยเจมึงจะอินอะไรเนี่ย
ฟังนะเว้ย สภาพไอ้เหี้ยอโลถือสนับสามโดน
ผมเจอมันผมเจอมันเจอมันเจอมันซีโน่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 อยู่หลังโฮมโปรโฮมโปรโฮมโปร
ปล่อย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 
มามาลากมา
ไม่ไม่ลากมันมา
ปล่อยปล่อยปล่อยลากมันมา
กลุ่มมันเฉยมันกลุ่มกลุ่มใหญ่มัน
ลากมาลากมาถอยมาถอยมาหน้าหน้าคุกเหมือนเดิมมึงเซ็ตไว้ไหนมึงอย่าไปตามเกมมันเยอะดิ
อีกสามนาทีมันจะไฟใหญ่แล้ว
ต้องตามเกมมันเยอะสุดท้ายมันไม่ไฟใหญ่มันก็โดนแค่นั้นเอง
โค้ชทวิตอีกดิ
เอาอีกรอบนี้คนนึง
จะเข้ามาดิ
มึงโพสดีจะสองทุ่มแล้วนะ
ถ่ายไม่ได้น่าจะเรา
ถ่ายถ่ายโดนโดนโดน
พี่มันมันจะตามมันตามผมมาแล้วนะมันอยู่อยู่หน้าโฮมโปรอยู่หน้าโฮมโปร
ให้มันตาม
ด้วยหน้าคุกเพื่อเขาจำแมปไม่ได้
มันอยู่หน้าโฮมโปรกันสองตัวพี่จี ไหนอ่ะไม่เห็นเลย ไอมีเอฟเอ็มเจดำสองคันเซโน่ดำ
ลงรถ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 
ไปดิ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 ชนเลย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 
เฮ้ยใครปั่น อี เอ็ม พี ดูด้วยนะใครปั่น อี เอ็ม พี อ่ะ
ไม่ไม่มึงฟังกูนะไม่ต้องลงให้คนที่อยู่เขาเล่น
ค่อยๆขี่ค่อยๆขี่
สามคนเดียวพอสามคนเดียวพอ
รอบัมรอบัมพวกเพื่อนมัน
เอ็มเจกูลงเล่นละ
เซโน่ดำเซโน่ดำอยู่ในพุ่ม
ได้แล้วได้แล้วตัวนึงได้ตัวนึง
เฮ้ยนีออนทำมันนีออนทำมันเห็นปะ
เอาดิเอาดินีออนเทาไล่ไปดิไล่ไปดิไล่ไปดิ
ไปกูเองกูเองซีโน่อ่ะใจเย็นเนี่ย
นี่นี่เซโน่ดำเนี่ย
เอาดินีออนนีออนเทา
เต็มเต็ม
ไอ้นีออนไอ้
มามา
สวยนีออนจะพังนีออนจะพัง
นีออนจะดับนีออนจะดับนีออนจะดับ
เอ้ซีโน่จะดับเลขขวาเลขขวาซีโน่จะดับ
แต่แต่ซีโน่แต่แล้ว
มาเลขขวา
นีออนนีออนขึ้นที่นอน
นีออนนีออนนีออนดับนีออนจะดับ ไม่ต้องชนเจไม่ต้องชนเจไม่ต้องชนเจ
เซโน่ดับแล้วเซโน่ดับแล้ว
ล่วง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 เจลงไปเล่นเจ
ฝั่งเอ้ฝั่งฝั่งซ้าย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 
ปากดีคุยเด็กเหี้ย
กลับไปเล่นกลับไปเล่นไฟกลับไปเล่นไฟกลับไปเล่นไฟไปเล่น
อี พี ลอง อี พี
ลงมาข้างล่างตัวหนึ่งนะ
กลับไปหน้าโฮโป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 ไม่ได้ทำแล้วกลับไปหน้าโฮโปปืนบอกให้พี่บอลกลับไปหน้าโฮโปเลยพี่
เอามาดิเอามาดิ
ลงไปซ้ำเลยลงซ้ำ
สามคนเดียวพอสามคนเดียวพอ
มันวาง อี เอ็ม พี นะพี่
มันมันเนี่ย
ไอเจไอเจตาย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 
เออเพื่อนเราอยู่ข้างหน้า
โอ้โหไอ้เจ
ผ่านผ่านผ่าน
นี่ไงพี่กูลมซ้ายดิมันลมซ้ายรถผมพังนะรถผมพังนะรถผมพังนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ตัวนึงเนี่ยมาก้อนหินเนี่ย
รีบปิดดิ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 รีบปิดรีบปิด เฮ้ยเราเราแยกไฟอยู่เราแยกไฟอยู่
คุยปากเป็นเสียงเหี้ยแกมที่แพ้เลย
ล่วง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 เยอะล่วงเยอะ
ใหญ่เลยใหญ่
มึงเห็นตรงเนินเป้ามึงเห็นตรงเนินเป้าตรงเนินเล่นอยู่
โอ้ยสัตว์มีเรามี
หมอไป
คนนึงเราไปเล่นคนนึงคนเดียวคนเดียวมึงใจเย็น
หัวน้ำเงินหล่นเดี๋ยวดิระวังมันวาง อี พี นะเว้ยขับรถมา
ใจเย็นใจเย็นเฟซบทด้วย
ตายตายโอ้มาโอ้มากูเมงกูเมง
เคลื่อนมา
ไปโฮโปไปโฮโปต่อรีบเคลียร์แล้วไปโฮโปต่อไปโฮโปต่อ
ไอ้สัตว์ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไปโฮโปต่อไปโฮโปต่อพี่เบมเจไปโฮโป
ไปไปไปโฮมโป
ไปโฮโปปล่อยไม้ซ้ำปล่อยไม้ซ้ำ
ได้สองศพ
พี่เอ็มเจไปโฮโป
พี่ว่าโฮมตรงนี้มีคนหนึ่งเห็นป่ะเห็นลำโบป่ะเนี่ยมามาตรงนี้ เอ็ม เจ มานี่ เอ็ม เจ มานี่ตรงก้อนหิน
ตายตายเฮ้ยเหลือตัวนึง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 
พี่กดไปดิพี่กดไปดิ
เฮ้ยใครได้ศพแล้วก็ไปเติมโฮโปได้ศพแล้วไปเติมโฮโป
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
ได้ศพมันเยอะมากพี่ได้ศพมันเยอะมาก
ตรงก้อนหินลงเล่นหน่อย
เล่นลงเล่นเลยโฮโปลงเล่นเลยเพื่อไปเติมได้โฮโปลงเล่นเลย
มินิมินิไปน้องมินิไป
กบแดงรถมา
พี่เลนลำไปหัวหน้าดอกซี่
กบแดงรถมันชนนี้
เอ้า พี่เลนตายเหรอพี่แจ็คพี่แจ็คลงไปชุบพี่แจ็คลงไปชุบ
สอยดาวมันสอยดาวมันนะสอยดาวมันบล็อกบล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่สอยดาวบล็อกอยู่ตรงสะพาน
ทำไปทำไปพี่เด้อทำไปพี่เด้อชุบไปแล้ว
พัง
นะ
เนินพี่ระวังเนินระวังเนิน
กดสอยดาวมันหน่อย
ตามไปพี่ตาม
ชุบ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 หน่อยชุบหน่อยชุบคนนึงชุบคนนึง
บนกลับไปนะ
ระวังเนินพี่เด้อพี่เด้อระวังเนินพี่เด้อระวังเนิน
ตรงสะพานเห็นตรงสะพานว่าข้างโฮมโปร
ตายตายปะ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายรีบเคลียร์หน่อยรีบเคลียร์หน่อยพี่แจ็คพี่แจ็คกดได้ปะพี่แจ็คกดได้ปะพี่แจ็ค
เจอกลางไฟนะผมเจอกลางไฟถือไว้ถือไว้
สวยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาพี่แจ็คขึ้นมา
ปืนบอกบอกขึ้นรถที่หา
ไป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 ได้แล้วได้แล้วตรงนี้เคลียร์แล้วตรงนี้เคลียร์แล้ว
คนนึงมีใต้สะพานคนนึงมาเอาดิ
สะพานผมอยู่เนี่ย
อยู่ข้างล่างล่างนี่นี่นี่
เฮ้ย ไม่ต้องรีบทิ้งศพไม่ต้องรีบทิ้งศพนะ
ไหนอ่ะ
นี่มันวิ่งลงมาอยู่เห็นไหม
อ่ะกดดิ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  ยิงให้โดนดิ
ตัวนึงใต้สะพานตัวนึง
เฮ้ยมึงจะชนกูทำไมเนี่ย
โทษทีมันขับไปไหนแล้ววะ
มึงเอาศพมันมารวมดิเอาศพมันมารวม
มึงมึงเอาศพมันมารวมได้ถึงสิบป่ะไอ้เหี้ยเล่นโคตรสว่าเลยสัตว์สะทุนชิบหายไอ้เหี้ย ขยะชิบหายมึงก็บอกไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรขยะ
ไม่มีปากมีเสียงพ่อคนกูคอมเมนไหวเลยไอ้เหี้ย
อะไรไอ้เหี้ย
กลัวจัดเลยพอคนกูคมกลัวจัดเลยไหวให้ตอนกูไม่พร้อม
ข้างล่าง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 สะพานละ
ข้างล่างสะพาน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 
ใต้สะพานใต้สะพาน
เพื่อนหน่อย
ตัวเดียวตัว
ไม่ไม่ตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนสาม
ไอ้เหี้ยแล้วพี่ลิงจะตายเลยวะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มากกว่าสิบสองนะมากกว่าสิบสอง
เฮ้ยไปดิไปดิไปนับดิไปนับดิถึงครึ่งบ้างขึ้นมาบนหน้าโฮมโปรมาหน้าโฮมโปรมาหน้าโฮมโปร เอาศพมันมารวมนับดิ
บนสะพานนะไม่บนสะพานบนสะพาน
โอ้โหเล่นโคตรสะทุนได้ไอ้เหี้ยแตกวะเนี่ยแก๊งมึงแตกป่ะทรงไม่น่าจะไม่น่าจะไหวนะ มึงเอาเอาศพมันมารวมนับเอาศพมันมารวมนับ
รวมไม่ต้องจอดรถรวมไม่ใช่เดี๋ยวมันมา
ความคุยนะไว้เด็ก
ไว้บ้าไม่
ที่อะไรบ้าแกงบ้า
ไหวแค่ตอนกูไม่พร้อมเท่านั้นแหละ
ขอหน้าก่อนดีขอหน้าก่อนดีขอหน้าก่อนดี
ไอ้เหี้ยตัวไหนชอบแกล้ง
แล้วไอ้เหี้ยไหนมันลงรถแล้วมันอืมมันไม่จอดรถให้มันสนิทวะ
สิบไหมมึงนับซบก่อนดิ นับซบก่อนอ่ะ
ตบ
เราไม่ต้องรอละพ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 อละปล่อยปล่อยปล่อยสติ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 นับศพสติสติสติ สตินับศพนับศพ
กูบอสเค
เฮ้ยกลุ่มห้าดิแป๊บนึงถือศพถือศพไว้กับตัวแล้วยืนกลุ่มห้าถือศพไว้แล้วยืนกลุ่มห้าตรงรถเร็ว
กูบอสเคสกูบอสเคส
สภาพที่มีด้วยเหี้ยบอกให้ไอ้เหี้ยโลนเพราะมันทิ้งมึงไงเพราะที่ไม่เชื่อโลนเพราะมันจะทิ้งเพื่อน
เดี๋ยวมันก็ไปเลยไอ้เหี้ยโลนไหนสัตว์
กูมันทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงไอ้ควาย
หนีหัวซุกหัวซุนแล้วไอ้เหี้ย
จับกลุ่มห้า
ที่หัวหน้ามึงชื่ออารมณ์เพราะว่าแกมึงชอบทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงฟังกูไว้เด็กเหี้ย
ไม่มีใครเขาอยากรับมึงเข้าแก๊งหรอก
สี่ห้า
มึงไม่ต้องห่วงว่าจบนี่กูจะญาติดีกับมึงจบนี่มึงต่อยาวๆ
ไม่ไม่ฟังกูนะบอก
เฮ้ยไป
บอกน้องกูแก๊งแตก
ใครอะใครอะ
มึงอสูรรวมแก๊งแตก
ไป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 จับกลุ่มห้าก่อนมึงจับให้มันให้มันดีๆดิ ยืน เฮ้ยฟัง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 ยืนบนรถหน่อยยืนบนรถหน่อยกูขอพูดรอบเดียวรู้เรื่องกูขอรู้เรื่องกูขอรู้เรื่องกี่คนอันนี้กี่คนแล้ว
ใครใครมีศพมายืน
โอ้ยยี่หนึ่งนะหมูแดงจะเอาเหี้ยไม่ชนะกูไว้
เท่าไหร่สิบสองเหรอ
หัวหน้ามึงใส่สนับสามยังแพ้ไม้กูเลยเหี้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คน
ตัวนึงก็วิ่งเข้ามาบอกให้แล้วรอเลย
คำหนึ่งไง
แลมโบคันหนึ่งใครอ่ะ
สิบห้าสิบสิบสองใช่ปะ
อยากขยะ
มันสิบสามไม่ได้นะมันต้องสิบสามนะ
สวย
สิบเคสเลยเหี้ยไม่ชนะ
อ๋อก็มาหม่งแค่ครึ่งเดียวไงมาหม่งแค่ครึ่งเดียวไง
เออจะด่าแก๊งแก๊งผมครับ
เฮ้ยชิปเหลือป่ะชิปเหลือไม่อยากยื่นอ่ะ
อยากยืนเหรอ
อยากยื่นอ่ะทำไมอยากเล่นด้วย
จะโดนที่บ้านแล้วเนี่ย
อยากไม่อยากอยากอยากเล่นอ่ะเขาเล่นยันเช้าอ่ะอยากเล่นอ่ะ
ตัด เอ ดี มัน
กลายเป็นที่อะไรวะ
มึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ย
ใครบ้าวะ
ได้ไหมตัวเหี้ยเลยขวายบ้าขวายบ้าขวายบ้าเหี้ยขวายบ้าขวายบ้าไอ้สัตว์ขวายบ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรกูอะไรไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรกันต่อไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นอะไร
เป็นเหี้ยบ้าไอ้สัตว์มึงเอากูอยาก
เฮ้ย
เหี้ยสัตว์ไปกูโก้โก้โก้ไอ้เหี้ย
ใครเป็นลิงอ่ะใครเป็นลิง
เหี้ยเล่นไม้กระต่ายตัวไม่เอาตัวไอ้เหี้ยความเยอะตัวยี่ความขยะ
คนมาไฟยังมาไฟสิบสองคนเลยเหี้ยขี้ขาดจัด
อย่าอย่า
ยุบดีกว่ามั้งไอ้เหี้ยทำกันอย่างเงี้ย
ไม่ได้แล้วตัวหม่งเด็กเหี้ยแก๊งมึงอ่ะมีแต่แก๊งขยะไอ้สัตว์ขยะแก๊งมึง
พูดอะไรกันเนี่ย
มึงจะได้เท่าไหร่ก็ช่างอ่ะมันโดนปรับแน่ๆ
มึงปล้นมึงปล้น เอ ดี มันออกหมดยัง
มึงเอ่อฟังนะฟังนะถือห่อไว้ในมือถือห่อไว้ในมือ
เอาไปเอาไปที่เลเบลให้มันหมด
ไอ้เหี้ยใครจะใครเขาเจ้าเข้าวะน่ะไอ้สัตว์เอ้ยใครมีถุงห่อแบ่งปะใครมีถุงห่อแบ่งปะ
เลเบลอยู่ซอ
เอางี้เอางี้มาเอามามารวมเลเบลมารวมเลเบลมามาตัดของเลเบลมามาตัดของเลเบลมา
ไม่อะไรก็ไม่ได้ไปใหญ่เพราะ
เอาเอามารวมเลเบลเขาหมดมา
หัวแดงอ่ะที่ได้มามันเหมือนเกินไหมไหมมันได้เกินปะ
เวลาแล้วน่าจะเกินแล้วหัวแดง
โอ้ยเฮียสปิริตโอ้ยเหี้ยอยู่ยันเช้าเลยเมื่อวานวันนี้มาไฟพอคงดูครบมาไฟแค่สิบสองคน
เฮ้ยไอหัวแดงเกินนะเว้ยมึงเอาไปส่งหน้าโรงพยาบาลเลยไออุ้มไอ้หัวแดง
ไอ้หัวแดงเหรอครับ
เออใช่
สงสัยยังไม่ตื่น
เอาไปส่งหน้าโรงพยาบาลเลย
ไอ้หัวแดงปะแป้งไหมปะ
ไม่รู้อ่ะหัวแดงเลยอ่ะ
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันเราที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบนบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.